สองพันยี่สิบห้า Honda Forza เจ็ดห้าสิบ bigscooter Touring Style จี ที คันนี้แหละที่น่าจะเข้ามาขายไทย สองพันยี่สิบห้า Honda Forza เจ็ดห้าสิบ bigscooter รุ่นใหญ่สาย Touring จากค่ายปีกนก Honda รุ่นปรับโฉมครั้งล่าสุดที่ได้ทำการเปิดตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยการปรับโฉมในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับสเปคแบบ Minor Change เช่นเดียวกับฝาแฝดทางฝุ่นอย่าง เอ็กซ์ เอ ดี วี ที่เพิ่งเปิดตัวไปล่วงหน้าไม่กี่สัปดาห์ก่อน ซึ่งรถรุ่นนี้ก็มีแนวโน้มสูงมากที่จะถูกนำเข้ามาจำหน่ายในบ้านเรา สมใจคนไทยที่รอมานาน สองพันยี่สิบห้า Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ นั้นยังคงถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานเดียวกับรถรุ่นปัจจุบัน มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบระบายความร้อนด้วยน้ำ สอง สูบเรียง Single Overhead Camshaft สี่ วาล์วต่อสูบ ปริมาตรกระบอกสูบ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี ที่สามารถให้พละกำลังสูงสุดได้ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด แรงม้าที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด หกสิบเก้า นิวตันเมตร ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ dct หก สปีด ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ เพิ่มความลื่นไหลในรอบต่ำ ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยโซ่ รูปลักษณ์ของตัวรถในภาพรวมนั้นยังคงมีสไตล์ที่ไม่ฉีกไปจากเดิมมากนัก ระบบไฟส่องสว่างรอบคันแบบ แอล อี ดี ที่ในตอนนี้แถบไฟ ดี อาร์ แอล สามารถทำหน้าที่เป็นไฟเลี้ยวในตัว เช่นเดียวกับฝาแฝด เอ็กซ์ เอ ดี วี หน้าจอแสดงผลแบบสี ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้ว ที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือผ่านระบบ Honda Road Sync ตัวรถมาพร้อมกับ ห้า โหมดการขับขี่ เบรก เอ บี เอส Traction Control แบบปรับระดับได้ Cruise Control พอร์ตชาร์จไฟ ยู เอส บี Type C และกุญแจ Keyless ชิวหน้าสามารถปรับระดับได้ด้วยระบบไฟฟ้า พื้นที่เก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ ยี่สิบสอง ลิตร ความจุถังน้ำมัน สิบสามจุดสอง ลิตร เท่ากับ เอ็กซ์ เอ ดี วี น้ำหนักตัวรถแบบรวมของเหลวอยู่ที่ สองร้อยสามสิบหก กิโลกรัม ความสูงเบาะนั่ง เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร เตี้ยกว่าฝาแฝดทางฝุ่นอยู่ สามสิบ มิลลิเมตร ทั้งในส่วนของเบาะนั่งและความสูงใต้ท้องรถ ชุดเฟรมยังคงเป็นแบบเหล็กท่อ สวิงอาร์มแขนคู่ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบหัวกลับขนาดแกน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ระยะยุบ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ระบบกันสะเทือนด้านหลังแบบสปริงเดี่ยว พร้อม sub tank ระยะยุบ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร เตี้ยกว่า เอ็กซ์ เอ ดี วี อยู่ประมาณ สามสิบ มิลลิเมตร ระบบเบรกด้านหน้าแบบดิสคู่ขนาดจาน สามร้อยสิบ มิลลิเมตร ใหญ่กว่าฝาแฝดอยู่เล็กน้อย ทำงานร่วมกับ Caliper Radial Mount ด้านหลังแบบดิสเดี่ยวขนาดจาน สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับ Caliper Axle Mount ชุดล้ออลลอยรัดด้วยยางขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ สิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยหกสิบ หกสิบ สิบห้า สองพันยี่สิบห้า Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ เปิดตัวมาพร้อมกับโทนสีแบบเรียบง่ายไม่ว่าจะเป็นเทา ดำ ทอง กับค่าตัวในยุโรปอยู่ที่ประมาณ สี่แสนหกหมื่น บาท ซึ่งถือว่าถูกกว่า เอ็กซ์ เอ ดี วี ที่จำหน่ายอยู่ในตลาดเดียวกัน แปลว่ามีแนวโน้มที่เมื่อรถคันนี้ถูกนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย มันก็จะต้องถูกกว่า สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งเป็นราคาของ เอ็กซ์ เอ ดี วี ที่จำหน่ายอยู่ในบ้านเราอย่างแน่นอน หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย